ถ้าเราทายวันกับเดือนเกิดเนี่ยได้ คนที่ถูกทายคือให้ไปเลยสิบบาท
พี่น้องพี่น้อง
อุ้ยเอาดิ
แหมได้ตังค์ฟรีไหม
ให้จริงให้จริงให้
ไปจริงปะเนี่ย
ไอ้แก่
จริงเริ่มแรกพี่มีคำถามครับ เดือนเกิดเราเป็นเดือนต้นกลางหรือว่าปลายปี
ต้นต้นต้น
ไอ้เธอ
ขอเดานะ วันที่แปดกันยายน
เฮ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ฮะเราอยู่เกม Roblox ใน map จุดพักใจนั่นเองนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้มาทำคอนเทนต์ใน map นี้มานานแสนนานนะฮะ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับคอนเทนต์ใหม่ด้วยกับทายให้ถูก ถ้าทายได้ให้สิบบาท ซึ่ง topic ใน อี พี นี้เนี่ยเราจะเอาเรื่องของวันเกิดนะครับ ในการทายก็คือถ้าเราทายวันกับเดือนเกิดเนี่ยได้ ก็คือคนที่ถูกทายคือให้ไปเลยสิบบาทอ่ามาดูกันดีกว่าว่าผมจะทายถูกหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าในระหว่างนี้มันก็จะมีเรื่องของการบงการใบ้ซะหน่อยเนาะ ไม่งั้นมันจะยากเกินไปนะ เออป่ะ เดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีกันดีกว่า ผู้โชคดีคนแรกนะครับป่ะ let's go มาเริ่มกันที่คนแรกนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ เรนนี่สองพันเจ็ดนะครับ ก็พี่จะมีคำถามก็คือพี่จะทายวันกับเดือนเกิดของน้อง ถ้าพี่ทายถูกพี่ให้ตังค์เลยสิบบาท
ได้ อุ้ย
จริง ถ้าพี่ทายถูกพี่ให้เราไปเลยสิบบาท เออ
ได้
แต่ถ้าทายผิดเดี๋ยวพี่มีของอื่นของอื่นตอบแทนให้
ได้
โอเค แต่ว่าน้องต้องใบ้ด้วยนะ
โอเค
ต้องใบ้ด้วยนะ ใบ้พี่ด้วยนะ โอเค
ได้
ช่วยได้ไหม
ไว้ให้เอายังอ่ะ
เริ่มแรกเลยน้องน้องใบ้พี่ก่อน
อันนี้เอาเดือนก่อนนะ
ไม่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 ต้องห้ามบอก ห้ามบอก เอาแบบว่า อะไรที่มันมีความแบบ เออเป็นเทศกาลช่วงนั้น หรือแบบ อ่า เป็น เป็นอะไรก็ได้ อ่าลองลอง
อ่า
ต้องคอยดู
อ่าลองบอกมา
ประมาณท้ายท้ายเดือนท้ายท้ายเดือนเอ่มเทศกาลอะไรอ่ะ
เป็นช่วงเป็นช่วงอะไร เป็นช่วงต้น กลาง หรือปลายปี
ปลายเกือบเกือบปลายแต่ไม่ปลายขนาดนั้นแต่เกือบ
อ่ะเกือบปลายกับไม่ปลาย อย่างแรกเลย
ใช่เกือบปลาย
ขอเดานะ วันที่แปดกันยายน
เฮ้ย
จริงเหรอ
แปดอะถูกแล้วหนูมีสองหลักหนูมีสองหลักแปดอะถูกแล้ว
เอ้ยแปดถูกแล้วเหรอ
ไม่ใช่แปดถูกแล้วแต่ว่าไม่ใช่กันยา
อุ้ย เกินน่ะ เอาละ
เลขแปดถูกแล้วแต่
คำตอบที่สองนะ
แต่ว่า มีตัวหน้ามีตัวหน้าไม่ใช่ตัวหน้าอีก
มีเลขตัวหน้าด้วย
ใช
ไอ้แก่
่
อ่า โอเค เดือนถูกไหมอะเมื่อกี้
แก
เดือนผิด
โอ้ เดือนผิดวันผิดเหรอ
ใช่
โอเค งั้นขอคำใบ้ที่สองครับ
โอ้เหี้ยน้อย
เออยังไงอะเทศกาลไม่ไม่มีเทศกาลในนั้นอะพี่
งั้นงั้น
แปดไปปลายเดือน
งั้นงั้นล็อกเดือนเลยไหมล็อกเดือนเลยได้ปะ
ไป
เดือนอะไร
ดอกไม้
เฉลยเดือนหน่อยได้ไหม
ตุลา
ดอกขจาน
อะไรนะ
ตุลา
ตุลา
ตุลาใช่
วัน อ่ะคำตอบที่สองครับ วันที่สิบแปดตุลาคม
อุ้ยถูกต้อง
จริง ฮะ จริงปะ
ถูกแล้ว
จริงปะเนี่ย
ไปไหนแล้ว
ถูกจริง
หาย
จริงปะเนี่ย
จริง
โอเค
อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
อุ้ย มาถึงคนแรกก็ทายถูกเลย อ่ะเดี๋ยวพี่ขอพร้อมเพย์หน่อย พี่โอนให้สิบบาทตอนนี้เลย
จริงปะ
จริง
A few moments later.
คือได้ยังได้ยังได้ตังค์ยังเช็คเช็ค
เข้าเข้าแล้วค่ะเข้าแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณที่ร่วมสนุกนะอ่าให้ให้ให้ของรางวัลเพิ่ม
เจอคนดัง เจอคนดัง
โอเคครับมากันที่คนถัดไปฮะสวัสดีนะครับแฟนต้านะฮะก็เรียกได้ว่าเปิดมาคนแรกก็ตึงเลยนะฮะทายถูกด้วยอ่ะเอานะแต่น้องต้องใบ้พี่ก่อนนะเริ่มแรกพี่มีคำถามครับเดือนเกิดเราเป็นเดือนต้นกลางหรือว่าปลายปี
อ๋อ
ต้นต้นต้น
ไอเธอ
นั่นคือเดือนขอขอตอบว่าห้ามีนาคมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะอย่างที่สองน้องเฉลยเดือนหน่อยครับ
มกราครับมันเกิดมกรา
มกราเลยต้นมากด้วยโอเคครับงั้นตอบคำตอบที่สองนะครับพี่ขอตอบว่าวันที่
มันโคตรผิดแต่ว่าที่เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดมกราคมครับ
ไม่ใช่ครับ
คำใบ้ที่สามพี่ขอถามนะวันวันที่เราเกิดอ่ะเป็นเลขช่วงวันที่เท่าไหร่แบบประมาณยกตัวอย่างนะวันที่ยี่สิบถึงสามสิบอย่างเงี้ย
ประมาณสามสิบเลย
โอ้โหเดี๋ยวนะเท่ากับว่ามันเหลือแค่สามมันเหลือแค่สองวันนะดีใช่ไหม
เป็น
งั้นขอตอบนะ
ใช่ครับ
สามสิบเอ็ดมกราคมครับ
ถูกต้องครับ
จริงปะจริงเนี่ย
จริงครับ
โอเคครับอ่ะบอกพร้อมเพย์มาอย่าโอนให้สิบบาทตอนนี้เลย
จริงครับ มีแต่ wallet อ่ะ
wallet ได้ได้ wallet ก็ได้มา
พี่น้องพี่น้อง
อุ้ยเอาดี
เลยได้ตังค์ฟรีไป
ให้จริงให้จริงให้จริง
ไปจริงปะเนี่ย
สิบบาทให้เลย
ผม
โอ้ย
เรียบร้อยครับโอนเรียบร้อยครับเข้าไหม
พี่ครับพี่ พี่เขียวครับพี่เขียวพี่เขียวมันอยู่ไหน
โอ้ยเข้าเข้าครับเข้าครับ
อ่ะ เดี๋ยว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 เพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับมีของขวัญจะให้เพิ่ม
พี่พี่เร็วพี่เร็ว
โอเคครับ
โอ้ยเข้า
โอเคทุกคนนะฮะตอนนี้นะครับเราก็ได้มาสองคนแล้วนะฮะก็คือทายถูกด้วยนะครับเออเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงอ่ะมากันที่คนถัดไปนะครับสวัสดีด้วยนะครับน้อง สิบห้า วาย นะฮะโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับพี่จะทายวันเกิดเรานะวันเกิดเราถ้าพี่ทายถูกภายในสามครั้งเท่ากับว่าน้องได้ตังค์ไปเลยสิบบาท
อ่าฮะโอเคครับ
เดือนที่เราเกิดเป็นช่วงต้นกลางหรือว่าปลายครับ
ไปครับ
ขอตอบว่าวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนครับ
ผิดครับ
อ่ะขอสรุปแคบลงครับเดือนอะไรครับ
เดือนตุลาครับ
ตุลาด้วยขอตอบคำตอบที่สองนะครับวันที่
ครับ
แปดตุลาคมครับ
สามมาอีก เฮ้ย
จริงปะ
จริง
เฮ้ยจริงปะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้คือเซนมั่วเลยนะเดี๋ยวนะก่อนหน้านี้มีคนเกิดเดือนตุลาไปแล้วอะคนแรกเลยที่ถ่ายคลิปวันเนี้ยนี่เราก็เกิดตุลาวันที่เฮ้ยพีค
เฮ้ย
เฮ้ย
มาก
โอ้ my god โอ้
ผมอยาก ลอง
my god
โอเคครับอ่ะมาบอกผมเพย์มาพี่โอนให้สิบบาทก็ happy birthday ล่วงหน้าเลยละกันเนาะอีกประมาณเดือนนึงนะฮะโอนไปเรียบร้อยแล้วครับเข้ายังครับ
ขอบคุณครับเอาเข้าแล้วครับผม
อ่ะครับขอบอ่ะของขวัญเพิ่มเติมครับขอบคุณมากครับที่ร่วมสนุกกิจกรรมนะคัรับมากันที่คนถัดไปครับสวัสดีด้วยนะลูกเพชรนะฮะก็เดี๋ยวพี่จะทายวันแล้วก็เดือนเกิดของเราถ้าพี่ทายถูกไม่เกินสามครั้งเนี่ยน้องได้ตังค์เลยสิบบาทโอเคนะเอ่อเดือนเราเป็นเดือนช่วงต้นกลางหรือว่าปลายปีครับ
ขอบคุณคร บ
ต้น
ต้น วันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์
ไม่ไม่ใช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 ่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะเฉลยเดือนอะไรครับ
เดือนเดือนมีนา
มีนา
คม
โอเคครับขอเอาคำตอบที่สองสิบสามมีนาคมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอเคคำตอบสุดท้ายนะครับน้องให้น้องลดสโคปเช่นมันอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบอะไรเงี้ยให้พี่หน่อยอยู่ในช่วงไหนฮะ
ช่วง
ไป
ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ
โอเคขอตอบครับวันที่ ยี่สิบห้ามีนาคมใช่หรือไม่
โอ้โหไม่ใช่พี่เกือบถูกละ
อ๋อ หมดเวลาแล้วว่าเราตอบสามครั้งแล้วว่าผิดเฉลยหน่อยครับวันที่เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเจ็ดพี่ยี่สิบเจ็ดมีนา
อุ้ยเสียดายอ่ะโอ้ยขอโอ้ยอดได้เงินเลย <laughs> โอ้ไม่ถูกอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะของขวัญปลอบใจครับ
เย่
มากันที่คนถัดไปครับสวัสดีครับรีออนนะฮะได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินครับพี่
โอเคคำถามที่หนึ่งครับน้องเกิดต้นกลางหรือว่าปลายฮะของปีที่เราเกิด
ปลายครับผม
ปลายปี
ปลายเดือน
ปลายเดือนด้วยขอเดาว่าวันที่ ยี่สิบแปดธันวาคม
ไม่ใช่ฮะ
อ่ะเฉลยเดือนหน่อยครับ
ตุลาพี่ตุ
สู้ๆครับ
ตุลาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวนะ ตุลาอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ก่อนนั้นเนี้ยที่พี่ถ่ายพี่ถ่ายคลิปมามีคนสองคนอ่ะเกิดเดือนตุลาแล้วนะ แล้วพี่คิดว่าแล้วเขาอะเกิดในมีตัวเลขแปดอยู่ในวันเกิดด้วยพี่คงไม่คิดว่าเราเราคงมีเลขแปดอยู่ในนั้นหรอกมั้งแต่พี่ขอตอบครับวันที่สิบแปดตุลาคมครับ
ไม่ใช่ฮะ
อ่าโอเค คำใบ้สุดท้ายครับน้องบอกช่วงที่น้องเกิดหน่อยเช่นหนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบอะไรประมาณนี้หน่อย
ไอตอนแรกผมพูดผิดนะพี่เอ่อประมาณหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งถึงสิบใช่ไหมของเดือนตุลาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อุ้ยถ้าจะบอกว่าเลขแปดมันก็คงแบบมันจะบังเอิญเกินไปป่ะเพราะเมื่อกี้ก็แปดมาตั้งกี่คนแล้วอะ อ่ะขอตอบนะครับวันที่ สี่ตุลาคมครับ
ไม่ใช่ฮะ
อ้าอดแล้วอ่ะตอบครบสามครั้งแล้วเฉลยหน่อยครับตอบเป็นวันที่เท่าไหร่
หนึ่งตุลาครับ
อุ้ยวันที่หนึ่งเลยเหรอโอเคไม่เป็นไรครับอ่ะของขวัญปลอบใจนะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้นะฮะเราคอนเทนต์เราถือว่า complete นะฮะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดๆไปนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบุยบ๊ายบายนะบ๊ายบุย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้